สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มีของมาอวด <laughs> วันนี้คุยมีของดีมาอวดทุกคนพี่น้องจ๋านะคะ ฝากเขาซื้อของมาจากเมืองไทยแล้วก็เขาก็ส่งมาเนาะค่ะเนาะ เขาไปเมืองไทย เขาก็ซื้อมา ซื้อฝากมานะคะ ฝากซื้อเนาะพี่น้อง เบิ่งปลาหมึก โลหนึ่งพี่น้อง ปลาหมึกแซ่บๆ อันนี้โลละจักร้อย 800 800 นะคะพี่น้อง ปลาหมึกอันนี้เนาะ เขาเอาค่าส่ง ค่าหิ้วอะ โลละ 100 ค่ะ ทุกคนจ๋าเนาะค่ะ เบิ่งปลาหมึกทอดกินมื้อนี้ล่ะ แล้วก็มีอันนี้นำพี่น้อง ปลาช่อนหัวตัด ปลาอะไรนะ ปลาขี้โกะ ปลาขี้โกะจ้ะ โลหนึ่งเนาะ โลหนึ่ง อันนี้ประมาณโลจักบาทที่จำได้ 400 หรือเท่าไหร่ ลืม ลืมค่ะพี่น้อง โลหนึ่งก็หลายค่ะอยู่เลย ได้หลายมื้ออยู่ดอกจ้ะ นี่แล้วก็มีอันปลาหมึก <laughs> ปลาหมึกพะนะ ไอ้กุนเชียง กุนเชียงค่ะพี่น้อง กุนเชียงเจ๊เล็กพะนะ กุนเชียงหมูเนาะค่ะเนาะ โลหนึ่งคือกันจ้ะนี่ โอ้ย เอาไว้เฮ็ดอัน อะไรอะ ข้าวคลุกกะปิบ่ ที่ว่ามันมีกุนเชียงนำเนาะ แล้วก็มีอันนี่พี่น้อง ปลาวง ปลาดาว ปลาดาว นี่เนาะ เป็นจั่งซี้ โลละ 600 ละมั้ง ถ้าจำบ่ผิดเนาะ ตัวใหญ่ วงใหญ่อยู่ค่ะ นี่ เอาไว้ทอดกินกับส้มตำกับข้าวเหนียว โอ้ย แซ่บๆ เปิดแฟลชถ่ายนะคะเนาะ นี่ อันนี้ก็ 4 โลก็ 4 โล ค่าส่ง 400 ซั่น แต่ว่าก็หารเอา ก็บ่ฮอด 400 ดอกค่ะ นี่ ปลาหมึกนี่ล่ะ ของแซ่บมันเนาะ มีแต่ของแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายกิน <laughs> กินกับส้มตำข้าวเหนียวเนาะ อันนี้ก็ได้หลายอยู่เด้นี่ ได้โดนอยู่เด้นี่ เพราะว่าทอดกินทีละหน่อยเอาเนาะ ทีละสามตัว สามตัว <laughs> สามตัว ของดี ของดีพี่น้อง เอามาอวด เอามาอวดว่าได้ของกินแซ่บๆ เนาะ นี่แหละ อันนี้แหละของแซ่บ โลหนึ่งก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง เนาะ บ่ได้กลับไทยมา 3 ปีแล้วจ้ะ ถ้าได้กลับไทยก็สิหิ้วมาอยู่ แต่ว่าอันนี้บ่ได้กลับเนาะ ก็เลยต้องฝากเขาซื้อจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมจ้า บ๊ายบาย